สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะ หลังจากลงไปเกี่ยวคันนี้ไม่เต็มอุ้มนะครับ ได้มาไม่เต็มอุ้มเนื่องจากว่า สายพาน สายพานแตกครับ แล้วก็สปริงตัวเดินหัก เดี๋ยวเราจะมารอดูกัน ว่า จะงานช้าง หรือว่างาน งานเล็กงานน้อยธรรมดานะ โอ้ฝรั่งครับพี่น้องบักซีดาครับเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย ดกแห้งครับคุณ ยังบ่ทันใหญ่ครับยังอ่อนๆอยู่ บ้านผมเอิ้นบักซีดาครับภาษาไทยเรียกฝรั่ง ฝรั่งขี้นกนะครับนี่เนี่ยเขาเรียกฝรั่งขี้นก เดี๋ยวจะถ่ายข้าวออกก่อนครับแล้วก็จะเปลี่ยนสายพานด้วย เปลี่ยนสายพานตัวเดินครับสายพานตัวเดินขาดแล้วก็ สปริงครับเดี๋ยวต้องถอดสปริงมายืด สปริงขาดด้วยถอยเอกถอยเอก นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายข้าวออกก่อน แล้วก็จะ พากันยกคอเปลี่ยนสายพาน ยกปากกันเลย นี่ครับ ให้ดู นี่ฮะสภาพสายพาน โอ้โห ช็อตเด็ดแห่งวันเลย สายพานหมดแล้วแล้วก็สปริงเห็นไหมครับนี่ หักครับ ตัวที่เกี่ยวอยู่ตรงนู้นแหละเดี๋ยว งอครับเดี๋ยวงอสปริง งอสปริงเป็น สายพานพัดลมครับตัวนั้นคันโยกสายพานพัดลม เราต้องช่วยกันถอดครับ เครื่องยิงร้อนๆด้วยตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายข้าวกันครับ ถ่ายข้าวแล้วก็ดับเครื่องทำตรงนี้เลย เอ้ยต้องเดินหน้าไปนู่นเนาะ ต้องเดินหน้าไปเดี๋ยวอีกคันนึงมาถ่ายข้าวเดี๋ยวมันจะ ไม่มีที่ให้ถ่ายให้จอด มาดูข้าวครับ ข้าวสวย โอ้เม็ดข้าวงามเลย นี่ครับ เหมือนแล้วบ่ เหมือนแล้วเพราะมันเปิดได้สองหนาหนึ่ง ได้สองสอบบ่ เพราะว่าหัวก็เปิดหนาครับนี่ มันเลยได้หน่อย เออหัวก็เปิด
เอาสองให้ได้สามเที่ยวนี่ท่านนี่
ว้ายได้สามเที่ยวพู้นแล้ว พอแดงแล้วเฮ็ดเขาได้หลายได้ปีนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันถอดครับอ๋อ ยกปาก ไหลแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันถอดครับทีนี้ เดี๋ยวเอากระสอบเก่าๆเราจะผืนนะ
นี่ลูกสาวเขามีบ่
หึ เออสาดเฮานี่สาดสาดสาด เรื่องคิดพอ สาดเฮามา นี่ครับอุปกรณ์เราต้องถึงต้องพร้อมครับ เดี๋ยวช่วยกันถอดเลยครับ
สปริงไปซื้อใหม่บ่
สปริง ดันว่ายืดเอา พับเอา
ครับเรื่องมือ
เออ ถ้าขามันยืดขามันคลายออกมาถึงก็อันนี้เนาะ บ่ได้
ไอ้สปริงตัวนี้หน่อย
บ่บ่เออตัวนั้นตัวนั้นค่ายตัวนั้นแม่นตัวนั้นค่ายตัวนั้นแต่ว่าตัวตัวนี้มัน สิบสอง สิบสองเทิงรถคันนั้นดัน ดันสิบสอง
ตักไต
อืม ถ้าเป็นขั้นนู้นมันสิบเจ็ดนะ เดี๋ยว สิบสองนะมา เอาแล้ว นี่ครับ สร้าง สร้างแหลมกลายเป็นสร้างประจำทีมแล้ว โซแน็กมาฉีดวะ
เอา
อีกตัวหนึง
อีกตัวหนึง
เอาโซแน็กมานำครับ
ไหนอ่ะ
นั่นละสิบสองคือกันเออนั่นละ แมน อ่ะ เอาแล้ว นี่ครับ ต้องช่วยกัน น็อตมันยาวนำ ออกวะ เอาทางกอกแก๊กที่แหลม เออทางกอกแก๊กเขา
อืมไอ้แหลม เอานี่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 ตัวนี้สอดสอดหูเห็นบ่มีหูเห็นบ่
เดี๋ยวนี่
ตัวนี้ให้บ่
เออหูตัวเทิงกันคาดไว้ อ่า
อันนี้บ่
นั่นแล้วเอาปากตายขันมัน
นี่บ่
เออเอาปากตายขัน
เอาทางนี้เขานี่
แต่ขันทางนี้เลยนะ
อืม นั่นละนั่นแล้ว
โอ้ดันฉลาดอยู่เด้อนี่ไหม <laughs> เว้าอยู่นี่ว่าฉลาดแม่นบ่ติ อันนู้นก็ปล่อยเฒ่าแก่เต้งเกี่ยวคนเดียวไปก่อนครับขั้นเดียวไปก่อน เดี๋ยวถ้าเพิ่นขึ้นมาเทก็ให้เพิ่นไปสลับกัน ก็สิแล้วพอดีละ ดันหาวิธีเอาสปริงออกมาดินี่
เดี๋ยวจะไอเดียนี่นะหันอยู่เออเป็นนั่นก็
บ่หาวิธีก่อนไหม
ให้เขาไปเบิ่งเลย ผมเป็นเจ้าหูก่อซื้อมันบอก
เปิดตู้ปะดึงตู้ออกปะ
เออมันคือออกอะไรเนี่ย
อืม เดี๋ยวดึงตู้ออกครับ ตู้คันนี้ มันจะตกนิดนึง เออเปิดนี้กัน พี่น้อง นี่ครับ ดึงตัวล่างดึงหูล่าง นี่มันสิติดอยู่เด้ ติดหน่อยนึง
ไม่ได้เปิดสายพานบ่
ฮะ
ไม่ได้เปิดสายพานบ่
เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งครับให้คุณดันเข้าไป เบิ้ง เป็นตาออกง่ายบ่ ล่วงได้บ่ห่อนอยู่บ่
หวายท่อได้บ่เนี่ย
ถอยเสียคักเลยดิ <laughs> บ่ได้ครับ เอาเดี๋ยว ทางผลง่ายกว่าบ่ ปิดตู้เข้าบ่หรือว่าต้องปิด โอ้ล่วงทั้งนี้บ่ได้ครับผม ต้อง ไอ้นี่ เปิดไว้ระบายความร้อนไปในตัว นะ สายพานแหลม สายพานใส่เรียบร้อยครับตั้งตั้งแล้วมั้ยบ่ ตั้งเรียบร้อยเหลือใส่เอ่อ ไอ้นี่ครับบัดนี้ ใส่สปริงใส่สปริงแล้วก็ลุยงานต่อได้เลย นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวให้ ดันเพิ่นใส่เข้าไปคันเกี่ยวเข้าไปได้เลยครับแล้วก็ตั้งเอา ตั้งเพราะว่าตัวนี้เป็นคันโยกตัวนี้ คันโยกขึ้นตู้ครับ สายพานขึ้นตู้ การทำงานก็มีอุปสรรคเป็นธรรมดา นะครับ
แบบเต็มที่เลยครับอีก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 ขึ้นนะ
ไหนวะ
สมัยแล้วพอดีเขาไปเนาะ
เนี่ยหมุนขึ้นเลยครับบัดนี้ หลังจากใส่เข้าไปก็หมุนขึ้นมาได้เลย นี่
คือหมุนตัวนี้ออกอีกว่าจ้ากำกันจะเนาะ
ฮึ ว่าตัวล่างก็หมุนได้อยู่ ลองดึงเบิ่งบ่
มันต่ำก่อนต่ำก่อนแล้ว
ฮะ
ไปไหน
อ่อนโพด
บ่ได้มันต่ำแล้วมันต้องเอาออก
ตัวใด ตัวใดต่ำตัวใดอยู่นี่
ตัวลุ่มพี่แล้วบ่ได้ขัน ลืมขันออกทำกัน
เอาข้าวไว้ก่อนสัน
ของหมูหอยหกเดือนไหน
นี่ครับ ค่ายออกได้
ของหมูหอยหกก็ได้พันธุ์ขึ้น กำลังเลี้ยงนม
เอ้า จับนี่นะ
ยังว่าให้มันกินนมซะก่อนเลย ปล่อยแบบธรรมชาติซะก่อนแรงเสียวออก
เอา
แม่นลูก
นี่ครับ
ย่างเนี่ย
<laughs>
ดูสีหัวหน่อยเจ้านะ
โอ้ยยังไงเนาะสร้างดันนี่เออเอออะอะอีเด้เนาะ
เพิ่งมันบอก คุณก็แม่ ก็สื่อ
เห็นปะ
เอานี่พักเก่ามัน
ได้แล้ว
เออได้แล้วละ สำนีพอดี เคียงหลายมันก็ แข็งหลายมันดึงยากเดี๋ยวจังเฮาจังผู้ขับก็จังปรับตั้งเอาจังเบิ่งเอา โอ้ ลงแล้วครับปุ่นบีบแต่ล่มเลนแล้วฟังปุ่น เอาเดี๋ยวสิเอาตู้เขาครับบัดนี้ ฟังพุ่นข้างล่างเพิ่นก็สิปิดวันนี้ก็สิปิดตู้เข้าไปครับเอาตู้เข้าเข้าเสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยครับหลังจากที่ทำการ เปลี่ยน สายพานเรียบร้อยครับตั้งสายพานแล้ว นะครับ แหลมเศร้าเพิ่นตั้งสายพาน มาเบิ่งกันว่าสายพานเฮามันสิตึงหรือสิหย่อนนะครับ ต้องให้ คุณดันเพิ่นขึ้นตู้นวดเบิ่ง ขึ้นเบิ่ง ปกติมันสิใส่ตะปูล็อกไว้ตัวแหลมตัวนี้ ไป ครับมันสิ
เรียบร้อยเรียกแล้วบัดนี้
มันสิมืดครับ คิดว่างได้ก็มืดนะ
เมื่อไหร่
ทีมงานเฮา
ทิ้งไว้หัวแรงเนี่ย
อืมทีมงานกินข้าวแรงทีมงานนี่ สายพานย้อนบ่ ตั้งสายพานขึ้นอีกบ่ สายพานย่านแหลม ย่านบ่
ลองลองเบิ่งเอาเบิ่งก่อนมันอาจสิพอดีบ่อยาก
สายพานตัวเดินมันมันย่อนมันดิ้น ตั้งขึ้นอีก
ได้บ่ได้มันเสีย
ฮะ
กินหน่อยกินมีเหล้า
เออมันจำนั่นล่ะ เรียบร้อยครับหลังจากเคียงสายพันธุ์เพิ่มอีกไป ลุยเลย เออเออจังสีเนี่ยเว้ย ว่าหันมันดินแห้งโพด นั่นเขาหัวอีกแล้วพี่น้อง
ปากดำปากดำ
สร้างสมเนาะ
เขาซื้อยาซ่อนเนาะ
สร้างสร้างก็ต้องนาดำเป็นธรรมดาเลย
ตาดำมันไม่ยังไงจีบแบบนี้ที่ราคาเกี่ยว
<laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้โอ้ เบิ่งขนขาไก่ ขนขาไก่ก็หลายแล้วขนขาไก่แน่นอนกระดาษเลยคน อ่าบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ